สวัสดีนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน เส้นทางการหลุดพ้นสู่นิพพาน เรื่องตำนานมนุษย์ หน้าที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก อาหารที่เราเคยกิน เราจึงคิดอยาก ตอนเรากินอิ่ม มันไม่นึกอยาก แต่พอหากินไม่ได้แล้ว จึงนึกอยากกิน เราต้องมองไปที่สัญญาอารมณ์ จึงจะเข้าใจในเรื่องนี้ เรื่องดีชั่ว เรื่องรวยจน มันเป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์โลก สัตว์ที่เกิดในโลกนี้ จะต้องได้เดินผ่านทางเหล่านี้ด้วยกันทั้งนั้น เรื่องอย่างนี้แหละที่มนุษย์ไม่อยากเชื่อ เพราะไม่สามารถทำความเข้าใจกับตัวเองได้ เพราะมนุษย์ไม่เข้าใจกับสัญญาอารมณ์ ความคิดของตัวเองที่เป็นตัวสั่งการอยู่ภายใน ที่เป็นบันทึกของสัญญาจิต เราสอนกันแต่เรื่องภายนอก ถ้าเป็นภายนอกก็มีอาการ สามสิบสอง ในสังขาร เคยศึกษาในหนังสือส่วนมาก จะเชื่อเรื่องของผีสางนางไม้ เทวดา อินทร์ พรหม และพญานาค ความเชื่อในสิ่งอย่างนี้ก็ไม่มีเหตุผลของตัวเอง เพียงแต่เชื่อไปตามคนอื่นเขา ส่วนมากจะเชื่อแบบสืบทอดกันมาจนเป็นนิสัยไปแล้ว พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่น่าศรัทธาอยู่ ที่ให้คนอื่นเชื่อด้วยปัญญาของตัวเอง แม้นท่านจะพูดออกมาด้วยเหตุผล ก็ยังไม่ให้คนเราเชื่อ ต้องเอาไปปฏิบัติดูเสียก่อน เห็นผลแล้วจึงเชื่อ ถ้าใครตั้งใจทำจริง ก็เห็นผลจริง โดยเอาความจริงที่เราปฏิบัติรู้เห็นนั่นแหละ มาเชื่อ เรียกว่าเชื่อแบบมั่นคง ไม่มีเสื่อม เพราะผู้ปฏิบัติได้เห็นความจริง แต่มันก็ยากที่คนเราจะทำได้ อย่างที่กล่าวเอาไว้ส่วนมากจะไม่กล้า เพราะกลัวตายเสียก่อนจะเห็นธรรมะ เพราะเส้นทางที่แสวงหามันลำบาก ยังไม่พอ ยังเสี่ยงต่อภัยอันตรายด้วย ถ้าพลาดก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน สู้เราเกาะกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เจ็บไข้ป่วยตายก็ยังมีคนอื่นเห็น ถ้าตายรวมกันหลายคนมันคงจะสนุกดี ถือว่ามีเพื่อนร่วมทางไปด้วย ตายคนเดียวก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ที่มันอยู่ในป่า มนุษย์หรือจะกล้าปล่อยตัวเองให้เป็นอย่างนั้น แต่อาหารไม่อร่อยก็ยังแสวงหาอย่างอื่นมากิน แดดลมฝนมาก็ยังสร้างบ้านไว้หลบภัย แล้วคิดอย่างไร มนุษย์จะหนีไปสู้กับภัยธรรมชาติอย่างนั้น ทางนั้นมันเป็นยุคที่หาทางเลือกไม่ได้ คือมีอยู่ทางเดียว หนีตายจะต้องไปเจอเสือ ถึงอย่างไรก็ต้องสู้ เพราะไม่มีทางอื่นที่เลือกแล้ว ผู้เขียนยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ จนทุกวันนี้ไม่กล้าชวนคนอื่นเข้ามาบวชเพื่อปฏิบัติธรรมหวังตัดกิเลสอีกเลย มาคิดดูแล้วจะมีใครอยากจะมาเสี่ยงตายทั้งที่มีทางอื่นเลือก ส่วนมากที่บวชเข้ามาไม่ได้หวังตัดกิเลสกันหรอก จะมาเล่นน้ำไหลศรัทธาของทานอยู่ตรงนี้เอง ศรัทธาของทานมีมากที่ไหนก็จะพากันไหลไปกองกันอยู่ที่นั่น เพื่อเลือกกินได้ตามใจชอบ อยู่สบาย น้ำไหลไฟสว่าง ของใช้ก็เหลือเฟือ ถ้าไม่เชื่อ บวชเข้ามาศึกษาดู ปีเดียวก็รู้ เพียงแต่เราไม่กล้าเปิดเผยความจริงเท่านั้น เพราะว่าถือเป็นเรื่องของใครของมัน ฉันไม่เกี่ยว เรื่องคนอื่น อย่าไปยุ่ง มุ่งแต่เรื่องของเราดีกว่า คนเราเกิดขึ้นมา ถ้าไม่จำเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาก็คือ ทุกข์ทรมาน เจ็บปวดอยู่ลำบาก กินลำบาก นอนลำบาก สุดท้ายหาเพื่อนร่วมทางไม่มี ถ้าจำเป็นแบบไม่มีทางเลือก ก็ต้องยอมรับ พระที่ท่านตัดกิเลสได้จะอยู่ในชะตากรรมอย่างนี้ ไม่ว่าท่านจะรวยหรือจน อำนาจของกรรมจะบังคับท่านให้เดินไปเอง เหมือนพระพุทธเจ้าของพวกเรานั่นแหละ ผู้เขียนแต่ก่อนนั้นก็นึกกลัวกับสิ่งเหล่านี้ เพราะต้องการท้าหาความจริง จึงไม่มีทางอื่นเลือก เหมือนถูกบังคับด้วยคำสาปของตัวเอง ถ้าไม่ทำอย่างที่ตัวเองท้าเอาไว้ ก็จะเป็นกรรมแก่ตัวเอง เรียกว่าหาทางอื่นเลือกไม่ได้ กลัวเสือ แต่ผลสุดท้ายก็ได้มาสู้กับเสือ มาเรียนรู้วิชาของเสืออย่างมากมาย ใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างเสือ รู้ว่าทุกข์แต่จิตใจเป็นอิสระ ไม่มีสัญญาเข้ามาผูกมัด เหตุที่ทุกข์ก็เพราะว่าการเป็นอยู่มันกลับกัน อย่างที่เราคิดไว้ แต่ก่อนมาบวช เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งของการเป็นมนุษย์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปมาก เราจะกลับไปเสวยสัญญาเก่าก็ไม่ได้ มองเห็นสัญญาเก่าเหมือนกองขยะของการเกิดตายที่ผ่านมามันแสนทุกข์ทรมานเหลือเกิน ชาวโลกทำไมเขาจึงต่อสู้อยู่ไปได้ เพราะเขาไม่รู้ เขาไม่เข้าใจตรงนี้ เขาจึงอยู่ได้ ถ้าเขารู้เหมือนเรา เขาก็ไม่อยู่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าจึงกล้าท้ากับชาวโลกว่า ถ้าใครเห็นธรรมะ เท่ากับผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ความหมายก็มีอยู่ว่า ถ้าใครเห็นธรรมะ คำว่าถอยหลังนั้นไม่มี พระพุทธเจ้าท่านก็เข้าใจในการเห็นธรรมเหมือนกัน หน้าไหนก็ตาม ถ้าเห็นธรรมะจริง คำว่าปฏิเสธไม่มี ข้างหน้ามันลำบากเพียงไร ก็ไม่ถอดใจ เรียกว่าถอยหลังไม่ได้เลย เราจะต้องมาเกิดตายในโลกนี้ เป็นสัตว์หลายล้านชาติ มองในสัญญาที่ได้เกิดผ่านมา เราก็รู้แล้ว เราอยากจะไปเกิดอีกหรือเปล่าอย่างนั้น บอกได้เลยว่าความรู้สึกในใจของมนุษย์ในโลกนี้ เพียงสายตาเท่านั้นในจิตใจไม่มีมนุษย์เลย มีแต่สังขารเปรียบเหมือนเรือข้ามฝั่งรอกาลเวลาของลมหายใจจะจากไปเท่านั้น จบหน้าที่ ยี่สิบหก กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับฟัง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับธรรมะ มีความสุขในการฟัง สวัสดีครับ